สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำเมนูตอติญ่าอะโวคาโดแฮมชีสค่ะ เมนูอาหารเช้าทำง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยสุดๆไปเลย อย่างแรกที่ต้องมีเลยนะคะ ก็คือแผ่นแป้งตอติญ่าค่ะ เราเอามาพับๆนะคะ เป็น4ส่วนแบบนี้ค่ะ นี่ให้ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราใช้กรรไกรหรือว่าใช้มีดนะคะ ตัดมุมด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้นะ ส่วนผสมอย่างต่อมาก็คืออะโวคาโดค่ะ เราก็นำมาหั่นๆๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนตักค่ะ จะใช้ประมาณครึ่งหรือว่า1/4ลูกนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของอะโวคาโดของเราด้วยนะ เสร็จแล้วก็ใส่แฮมลงไปค่ะ แฮมเอาไปลวกหรือว่าอุ่นในไมโครเวฟก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศสไลด์บางๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเชดดาร์ชีสค่ะ เสร็จแล้วเราใช้ส้อมบดอะโวคาโดนะคะ ให้พอหยาบๆค่ะ นี่ค่ะ อาจจะโรยเกลือพริกไทยนิดนึงก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะพับแผ่นแป้งตอติญ่าเข้าหากันแบบนี้นะคะ พับเป็น4ส่วนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปย่างในกระทะนะคะ ให้ชีสเนี่ยละลายดีนะคะ นี่ค่ะ เราก็ย่างให้สีเนี่ยสวยดีเลยนะ นี่ค่ะ สีออกมาสวยน่ากินมากเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นแล้วก็ใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอติญ่าอะโวคาโดแฮมชีสนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ